สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะที่มาติดตาม ช่องเซียนซาอุพาโชคช่อง YouTube FC เฮาครับ ทุกคนก็มีแต่ผู้ ใจดีๆเนาะ หวยคนบ่ได้ก็ยัง อยากเบิ่งอยู่ เกณฑ์น้ำเราขอบคุณ อยู่คนละซีกโลกก็ยังพอกันนะพี่เนาะ ผู้หนึ่งอยู่ทางยุโรป ทางเอเชีย ส่วนเซาท์แอฟริกา ยังพอกันเนาะ โลกมันเจริญ แคปหน้าจอหรือว่าจดลาวสตาร์วันที่ 7เนาะ FC เนาะ ฟันไปที่ 5 กับ 8 เด้อ FC เด้อ ฟันหาเลยมื้อนี้ฟันหา เขียนสูฟันให้เลย 5 ตัวเดียว FC ก็มันก็มีหลายดอก 50 56 57 58 คัดสันเอา สี่สุดนี่ พอมื้อนี้ได้เฮาฟันหาเด้ เสียคันบ่ออก 50 นี่ ก็ต้องหา แต่ว่ามันโดนแล้วเรียกบ่ได้ทันออก 85 FC โดนแล้ว ยังมันนี้จังน้อย ลาวสตาร์มื้อนี้ 2 ตัวนี้ต้องมาติดแล้ว ทางคีย์บอร์ดนี่คิดได้ปวดหัวแล้วนะ วิ่งรูดเลย โอเค วิ่งรูดบนก็บ่เสียหาย วิ่งรูดบนบ่เสียหายได้ ว่าบนมันมีเลข 3 ตัวเด้สิ ล่างมีแค่ 2 ตัว แต่มันก็ขยัน ทั้งล่างทั้งบนนะวะบางครั้งก็มาบนบางเรื่องกับบางด้วยกันทั้งบนทั้งล่าง น้องสิบอกว่า นั่งเลยมัน เกือบเสมอกันนะ FC เลขลาวสตาร์นี่นะ ถ้าว่าสิมาบนมันก็มาระยะมันกินกันแค่ สุดเดียวเนาะ คืออันได้หาอันได้หกจังซี่ หกครั้ง ลงล่างหกครั้งลงขึ้นบนห้าครั้งจังซี่ หรือขึ้นบนเจ็ด ล่างสิหกจังซี่มันไล่เลี่ยกันเอาว่า มันมาได้ทุกทาง แต่ความขยันความแข็งแรงนั่น ปัญญา FC ก็จดไว้จดไว้ สมมุติเบิ่งนี่ก็รู้แล้วเข้าใจ เส้นจะตัดเลยเดียว บนอย่างเดียว บนสวนทางอื่น เอากำลังกระจ้าง มือนี้เสียไปเพราะว่ามัน อาศัยว่าทางข้างเขามีอยู่3ตัว เฮาก็ ถ้าถูกว่าตัวหนึ่ง มันก็บ่ขาดทุนเด้สิได้เด้ เป็นเลขาหนึ่งเด้ เอาสุดท้ายก็ขอให้ FC เฮาโชคมานำกันทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีครับผม